ย้อนไปเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2564 ทางสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา ได้รับเรื่องร้องเรียนการใช้ลำโพงละหมาดเสียงดังของมัสยิดนูรุนเอียะซานบ้านนาคากมลา หมู่ 6 อยู่ที่จังหวัดภูเก็ต ผู้ร้องพยายามประสานพูดคุยกับทางมัสยิดให้ลดเสียงดัง แต่ทางมัสยิดอ้างว่าเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะทำได้ ผู้ร้องก็ร้องไปที่ปลัดอบต.กมลา ทางปลัดก็ไปคุยกับอิหม่ามของมัสยิด แต่ทางมัสยิดก็ไม่ใส่ใจคำร้องขอของปลัดอบต.ผู้ร้องเคยร้องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน เมื่อสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินสอบถามไปทางมัสยิด มัสยิดก็โกหกว่าได้ถอดลำโพงออกแล้ว ทางผู้ตรวจการแผ่นดินจึงให้ยุติเรื่องร้องเรียนไว้เพียงเท่านั้น นอกจากนั้นทางผู้ร้องยังเคยโทรแจ้งตำรวจ2 ครั้ง ครั้งแรกตำรวจบอกว่าจะบอกให้มัสยิดลดเสียง ครั้งที่2บอกว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เขาก็ไม่รู้จะช่วยยังไง ส่วนของศูนย์ดำรงธรรม ผู้ร้องนะเคยทั้งโทรและเมลไป เขาแจ้งว่าประสานงานกับทางอำเภอไปแล้ว และก็เงียบอีก ไม่มีการแจ้งความคืบหน้าใดๆ เคยแจ้งอบต.ก็หลายครั้งต่อหลายครั้งก็ไม่มีความคืบหน้าจนหมดความศรัทธาในการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานราชการ จึงร้องเรียนมาที่สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาให้ช่วยอีกแรง เมื่อทางสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาทราบรายละเอียดทั้งหมด จึงทำหนังสือขอความเป็นธรรมไปที่สำนักจุฬาราชมนตรี และกรรมการกลางอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต และได้ทราบว่าทางสำนักจุฬาราชมนตรีก็ได้ทำหนังสือไปถึงมัสยิดเจ้าปัญหาด้วยเช่นกัน ผลคือมัสยิดดังกล่าวไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น เหมือนกับในจักรวาลนี้เขาไม่สนใจใครเลย ไม่สนใจชุมชน ไม่สนใจประมุขทางศาสนา ก็แล้วจะอยู่ในสังคมต่อไปได้อย่างไรไม่ทราบ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม จากข้อมูลที่รับมาจากผู้ร้องนั้นน่ะ ทางมัสยิดเจ้าปัญหานำลำโพงกระจายเสียงไปติดตามเสาไฟฟ้าทั่วไปหมด คงจะหวังดีให้ชุมชนอื่นๆ ศาสนาอื่นๆ ได้ไปเฝ้าพระเจ้าพร้อมกันกับพวกเขาอะนะ แต่ว่าชุมชนเหล่านั้นน่ะเขาต้องการพักผ่อน เพราะต้องทำมาหากินเลี้ยงปากท้อง ไม่มีพระเจ้าหาเลี้ยงเยี่ยงมัสยิดเจ้าปัญหาแห่งนี้ ทางสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาได้ร้องเรียนไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดภูเก็ต ให้ถอดลำโพงออกจากเสาไฟฟ้า และให้เรียกเก็บค่าเช่าย้อนหลังพร้อมค่าปรับเท่าจำนวนวันเวลาที่นำมาติดที่เสาไฟฟ้า ซึ่งเป็นทรัพย์สินแผ่นดิน เมื่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดภูเก็ตได้รับเรื่องก็ยังรีรอ โยกโย ทางสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาจึงได้ร้องไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพ ให้ลงโทษการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดภูเก็ต ที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หลังจากนั้น1 สัปดาห์ก็ได้มีการติดต่อสมาคมปกป้องพุทธศาสนาเข้ามาว่า ต้องการให้เขาทำอะไรบ้าง เมื่อเราแจ้งความประสงค์ให้ถอดลำโพงออกทุกอัน ที่นำมาเกาะเกี่ยวบนเสาไฟฟ้า แล้วเรียกค่าเสียหายย้อนหลังทั้งหมด แต่มัสยิดนี้ก็โคตรแสบนะคะ พอการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภูเก็ตเนี่ยไปถอดลำโพงออก วันรุ่งขึ้นมันก็นำไปติดอีกเสาต้นหนึ่งนะคะ การไฟฟ้ามาถอดออกตอนนี้นะคะ มันเอาไปติดที่บ้านคนแทน สงสัยจะคุยกันด้วยภาษาสันติไม่รู้เรื่องจริงๆกับมัสยิดแห่งนี้เนี่ย อาจจะต้องไปเจอกันในศาลเป็นทางออกสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันสุดยอดความน่ามึนจริงๆ ต่อไปนี้เป็นข้อมูลจากผู้ร้องเรียนในท้องที่ที่คอยติดตามสถานการณ์การถอดลำโพงออกจากเสาไฟฟ้า นี่เฉพาะของมัสยิดนูรุนเอียซานบ้านนาคากำมะลาหมู่6 ตำบลกำมะลาที่มีพื้นที่เล็กๆเนี่ยมีมัสยิดอยู่ 4-5 แห่ง แต่มีวัดเพียงแห่งเดียว วันนั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเอาลำโพงออกไปประมาณ 3-4 ตัว ในพื้นที่ที่มีชาวพุทธและชาวต่างชาติเยอะๆ แต่ถ้าการไฟฟ้าเขาลองตรวจสอบจริงๆ จะเห็นว่ามีการติดลำโพงในทั่วตำบลเลยค่ะ แต่ต้องไล่เช็คทีละหมู่ ที่เขาทำเช่นนี้ได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลย มัสยิดตำบลไม้ขาวเนี่ย เขาไม่ติดทั่วแบบที่กำมะลานะคะ เขาติดลำโพงแต่สถานที่ของเขา เพราะเจ้าหน้าที่ที่นั่นเป็นพุทธเยอะ ตอนที่เจ้าหน้าที่มาถอดลำโพงที่นี่ มัสยิดนูรุนเอียซาน มัสยิดนูรุนเอียซานบ้านนาคากำมะลา เขาก็พยายามไกล่เกลี่ยกับเจ้าหน้าที่ค่ะ แต่ตามกฎก็ต้องเอาออก มันก็เลยยอม เพราะถ้าวันนั้นเจ้าหน้าที่แข็งสักนิดคงเอาออกหมดแล้วค่ะ มัสยิดนี้ไม่ค่อยจะฟังใคร เจ้าหน้าที่มาออกเงียบได้วันเดียว มันไปติดตรงอื่นแล้วหันลำโพงมาฝั่งที่คนพุทธอาศัย ตามรูปที่ส่งไปเลย ติดเสาละ2ตัวหันไปทางเดียวกัน และเท่าที่ทราบตอนนี้การไฟฟ้ายังถอดลำโพงมัสยิดที่ติดตามเสาไฟฟ้าออกไม่หมด ทั้งที่มีอำนาจเต็มที่ อันนี้คือรายงานสถานการณ์จากผู้ร้องเรียนในท้องที่ ถึงเวลาณปัจจุบันวันนี้วันที่ 28 เมษายน แบบนี้เท่ากับว่ามัสยิดนี้เนี่ยเจตนาจะสร้างความรำคาญ ก่อกวนชุมชนจากเหตุการณ์ลำโพงนรกของมัสยิดแห่งนี้เนี่ย จะเป็นที่มาของการต่อสู้เรื่องสิทธิเสรีภาพในการนับถือและการปฏิบัติตามหลักศาสนาของมุสลิมอย่างจริงจังทั่วประเทศไทย เพื่อสร้างบรรทัดฐานทางกฎหมายเดียวกันให้เกิดขึ้น อย่าลืมว่าตอนนี้ประเทศไทยมีมัสยิดอยู่ 72 จังหวัด ถ้าไม่สร้างบรรทัดฐานควบคุมมลพิษทางเสียงไว้จะเกิดปัญหาแน่นอนจลาจลแน่นอน เพื่อสร้างบรรทัดฐานทางกฎหมายเดียวกันให้เกิดขึ้น มิเช่นนั้นจะเจอพวกลัทธิอันธพาลแถมหน้ามึนเช่นมัสยิดแห่งนี้ มันไล่ที่ชุมชนด้วยลำโพงนรก มัสยิดไม้ขาวก็เป็นคนปกติก็ไม่มีปัญหาไอ้มัสยิดบ้านนาคาเนี่ยโคตรแสบ ส่วนเรื่องการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ยังถอดลำโพงออกไม่หมด ทั้งที่เป็นอำนาจเต็มของตนเองที่มีหน้าที่ดูแลทรัพย์สินและผลประโยชน์ของชาติแทนประชาชน ดิฉันรอหนังสือตอบกลับจากการไฟฟ้าภูมิภาคภูเก็ต ถึงสิ้นเดือนเมษายน 2565 เท่านั้นนะคะ ก่อนจะส่งเรื่องให้การไฟฟ้าภูมิภาคสำนักงานใหญ่เป็นผู้สั่งการต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามให้กำลังใจสมาคมปกป้องพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ ความคืบหน้าต่างๆจะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ